สวัสดีค่ะทุกคน เจอกับป้าหมวกแดงอีกแล้วนะคะ วันนี้ ป้าหมวกแดงจะพากินอโวคาโด้ค่ะ เนี่ยค่ะ ป้าหมวกแดงซื้ออโวคาโด้มาตั้งแต่วันเสาร์ วันนี้วันอังคารนะคะเพื่อนๆ อโวคาโด้เริ่มเน่าแล้ว <laughs> เก็บไว้ทำคลิปค่ะ คือพอป้าหมวกแดงซื้ออะไรมาก็ไม่ค่อยมีเวลาใช่ไหมคะ ก็จะเก็บไว้ก่อน เดี๋ยวจะทำคลิป เก็บไปเก็บมาเน่าค่ะ คราวที่แล้วบักเขียบของป้าหมวกแดงเน่าได้ทิ้งไปแล้วอะค่ะ เป็นกิโลเลย วันนี้อโวคาโด้ค่ะ อันนี้ป้าหมวกแดงซื้อมาประมาณโลกว่านะคะ โลหนึ่ง4เหรียญค่ะ ซื้อที่ตลาดเฟมิงตันนะคะ เดี๋ยวเรามาชิมกันว่าอโวคาโด้อร่อยแค่ไหน ป้าหมวกแดงก็ยังไม่ได้ดูข้างในว่าเนื้อเป็นยังไงบ้างนะคะ พอซื้อมาก็เก็บไว้ เดี๋ยวเราจะดูพร้อมกันเลยค่ะ แล้วก็จะปอกอโวคาโดกันนะคะ ปอกแบบนี้ เนี่ยค่ะ อ๋อ เนื้อยังสวยอยู่เลยค่ะเพื่อนๆ ตั้งหลายวันแล้วซื้อมาตั้งแต่วันเสาร์นะคะ เสาร์อาทิตย์จันทร์อังคาร 4 วันค่ะ ดูค่ะเพื่อนๆ เนื้ออโวคาโดข้างในยังสวยอยู่เลยค่ะ เนี่ยค่ะ ป้าหมวกแดงเอาเม็ดอโวคาโดออกมาแล้วนะคะ เม็ดไว้ เนี่ยค่ะ เนื้อยังสวยอยู่เลย โลละ4เหรียญค่ะเพื่อนๆ ค่ะ ป้าหมวกแดงซื้อมาประมาณโลกว่า นี่ก็เยอะเกินพอแล้วค่ะ <laughs> ค่ะ ป้าหมวกแดงเคยดูในคลิปเขาบอกว่าอโวคาโดไม่ควรกินเกินวันละ1ลูก แต่ว่าเวลากินป้าหมวกแดงก็กินเกินตลอดละค่ะ เพราะว่าเป็นคนใช้พลังงานเยอะ อันนี้คือวิธีกินแบบง่ายๆสไตล์เด็กๆนะคะ แต่จริงๆแล้วที่เราเท่าที่รู้มาเขาบอกว่าไม่ควรใช้ช้อนขูดให้ปอกเปลือกออกก่อนแล้วค่อยทาน แต่ว่าป้าหมวกแดงจะขอชิมก่อนละกันค่ะ อร่อยค่ะ ในความรู้สึกของป้าหมวกแดงถ้าจะถามว่า อโวคาโดอร่อยมากไหม จริงๆสู้ผลไม้ทางเมืองไทยเราไม่ได้ค่ะ แรกๆ ปีแรกๆที่ป้าหมวกแดงมาอยู่ป้าหมวกแดงกินไม่เป็นนะคะ คือไม่ชอบรสชาติรู้สึกเหม็นเขียวแล้วก็ ทานแล้วก็ไม่ชอบ แต่พอเรามาอยู่นานๆ เห็นเขามีขายเยอะแยะ เห็นฝรั่งเขาซื้อกินจังเลย ป้าหมวกแดงก็พยายามซื้อกิน และเห็นก็บอกว่ามันมีประโยชน์ ก็ฝึกกินค่ะ พอกินไปกินมากินบ่อยๆ เราก็ชอบชินกับรสชาติก็กินได้ค่ะ เดี๋ยวลองลูกอื่นบ้างนะคะเพื่อนๆ เนี่ยค่ะ เก็บไว้หลายวันเริ่มจะช้ำแล้วค่ะ เห็นไหมคะ อโวคาโดของป้าหมวกแดงเริ่มช้ำแล้ว เนี่ยค่ะ เขาบอกว่าถ้าลูกเรียวๆอย่างนี้เม็ดจะเล็ก จริงๆก็ไม่ บางทีก็เม็ดใหญ่เหมือนกันละค่ะเพื่อนๆ <laughs> เนี่ยค่ะ เห็นไหมคะ เม็ดอโวคาโด โอ้เรียวสวยมากเลยค่ะ ลูกนี้ เนี่ยค่ะ เนี่ยค่ะ เม็ด ลูกเรียวๆ เม็ดก็ใหญ่เหมือนกันนะคะ มันมีหลายสายพันธุ์ เวลาที่เราไปซื้อป้าหมวกแดงเห็นในตลาดมีแบบ ลูกใหญ่ๆ เม็ดป้อม ลูกป้อมๆ ลูกสีน้ำตาล คือมีเยอะอะค่ะ มันมีหลายสายพันธุ์มากค่ะ แต่ว่า ป้าหมวกแดงก็เห็นว่ารุ่นนี้มันขายโลละ4เหรียญเราลองซื้อรุ่นนี้มากินดีกว่า มันจะมีบางพันธุ์ลูกใหญ่ๆโลละ7เหรียญโลละ8เหรียญแล้วก็มีบางพันธุ์ที่ลูกเล็กป้อมๆกว่านี้โลละ3เหรียญก็มีค่ะ มันมีหลายรุ่นหลายราคานะคะ อย่างเงี้ยค่ะ จริงๆถ้าจะทานให้ถูกวิธีตามที่เขาว่ากันนะคะ เราต้องปอกแบบนี้ค่ะ อันนี้คือทานให้ถูกวิธี แต่ป้าหมวกแดงก็ทานแบบง่ายๆตามใจฉันเนี่ยค่ะ เนี่ยค่ะอโวคาโดนี่คือเนื้อประมาณอย่างนี้เลยค่ะ เห็นไหมคะ เราปอกออกแบบนี้ค่ะ ก็อร่อยดีค่ะเพื่อนๆ เนี่ยค่ะ เขาบอกว่าห้ามทานเกินวันละ1ลูกเพราะเป็นผลไม้ที่มีแคลอรี่สูงมีพลังงานสูง แต่ป้าหมวกแดงเป็นคนที่ใช้พลังงานเยอะกินได้ <laughs> อโวคาโดเขาบอกว่า มีวิตามิน A บำรุงสายตาใช่ไหมคะ ป้าหมวกแดงก็ใช้สายตาเยอะเหมือนกันค่ะ ทำงานทำแกงเพ่งของผัดเพ่งกระทะ แล้วก็ <laughs> พักหลังก็มาเพ่งโทรศัพท์ด้วย ก็ต้องทานอโวคาโดค่ะ บำรุงสายตากันค่ะเพื่อนๆ แล้วเขายังบอกกันว่าอโวคาโดเนี่ย ทำให้แก่ช้าได้ด้วย เพราะฉะนั้น ก็เหมาะกับสวอย่างป้าหมวกแดงค่ะ ต้องทานอโวคาโดเพื่อชะลอความชรา จะได้แก่ช้าๆหน่อยค่ะ <laughs> อย่างนี้ลูกเดียวคงจะไม่พอค่ะ ป้าหมวกแดงต้องตามอีกลูกนึงค่ะ เนี่ยนะคะอโวคาโดรักษาโรคอัลไซเมอร์ ป้องกันโรคความจำเสื่อมด้วยนะคะ เพราะฉะนั้นก็เหมาะกับสวอย่างป้าหมวกแดงอีกนั่นแหละค่ะ ทานอโวคาโดจะได้มีความจำดีนะคะ เขาบอกว่าอโวคาโดเนี่ยจะช่วยลดน้ำหนักได้ด้วย เพราะว่า ทานแล้วจะอิ่มนานไม่ค่อยหิว ป้าหมวกแดงก็ ยังไม่เคยพิสูจน์นะคะ คือไม่ค่อยได้สังเกตตัวเอง เพราะว่าพอทานเสร็จพอเราทำงานเราก็ทำงานเพลินๆเพลินๆจะทานจะกินอีกทีกินทานข้าวอีกทีก็หลังจากตอนที่ร้านปิดแล้ว ก็เลยยังไม่รู้สึกว่าเราจะอิ่มนานจริงหรือเปล่า แต่ว่าเดี๋ยววันนี้ป้าหมวกแดงจะสังเกตดูนะคะ ว่าจะอิ่มนานเหมือนที่เขาบอกหรือเปล่า อีกลูกหนึ่งค่ะเพื่อนๆ อโวคาโดก็ปอกง่ายๆนะคะ เพียงแต่เราใช้มีดที่คมหน่อยแค่นั้นเองค่ะ อย่างนี้นะคะ ค่ะ ลูกเนื้อสวยค่ะเพื่อนๆ เขาบอกจริงๆเขาบอกว่าให้ใช้มีด สับลงไปอย่างนี้ แล้วก็ พอดึงมีดออกมาเม็ดจะเด้งมาด้วย แต่ป้าหมวกแดงทำมันก็ไม่ค่อยจะเด้ง <laughs> ป้าหมวกแดงก็ใช้วิธีงัด เนี่ยค่ะ นะคะ สวยทุกลูกเลยค่ะ เก็บไว้ตั้ง 4-5 วัน เนื้อข้างในยังสวยเหมือนเดิมเลยค่ะเพื่อนๆ แต่ป้าหมวกแดงไม่เอาเข้าตู้เย็นนะคะ ซื้อมาแล้วก็วางไว้ใส่ถุงพลาสติก แต่ว่าไม่ได้มัดปากถุงพลาสติกค่ะ แค่วางไว้เฉยๆค่ะเพื่อนๆ เดี๋ยวเราทานต่ออีกลูกหนึ่ง ลูกที่3แล้วนะคะ <laughs> ป้าหมวกแดงทานเกินปริมาณ คือ เราเป็นวัยทำงาน ป้าหมวกแดงทานเยอะ แต่ก็ทำงานเยอะ ของพวกนี้จะไม่ค่อยมีโอกาสได้สะสมค่ะ เพราะว่าป้าหมวกแดงใช้พลังงานเยอะมากในแต่ละวันนะคะเพื่อนๆ เนี่ยค่ะ เห็นไหมคะ เอาเปลือกออกแล้วอะเนี่ยค่ะ เขาบอกว่า ผิวอโวคาโดนี่ค่ะ ส่วนที่ติดกับเปลือกเนี่ยจะ มีคุณค่าทางโภชนาการมีประโยชน์สูงมาก เพราะฉะนั้นป้าหมวกแดงก็จะทานทั้งหมดเลย <laughs> ที่นี่อโวคาโดจะไม่ค่อยแพงมากค่ะ บางทีเขาก็ขายเป็นกล่องเป็นลังเหมือนกันนะคะ แต่ว่าป้าหมวกแดงเคยซื้อเป็นลังมาแล้วทานไม่ทัน พอเราเก็บไว้นานอ่ะ เขาจะเป็นเม็ดเป็นก้อนๆข้างในทานไม่ได้เราต้องทิ้งค่ะ ตอนหลังมาป้าหมวกแดงก็เลยซื้อแค่ทีละโล2โลดีกว่า ซื้อเป็นลังมากินไม่หมดได้ทิ้งแล้วก็เสียดายค่ะ อุ๊ย <laughs> แป๊บเดียวป้าหมวกแดงทานอโวคาโดไป3ลูกค่ะ มีหลักฐานคือเม็ดอยู่3เม็ดนะคะ 3ลูกอิ่มตื้อเลยค่ะเพื่อนๆ เกินปริมาณ เขาบอกว่าวันหนึ่งไม่ควรทานเกิน1ลูก แต่ป้าหมวกแดงทานรวดเดียวไป3ลูกเลยค่ะเพื่อนๆ ถือป้าหมวกแดงก็ถือว่าอยู่ในระดับสวสูงวัย <laughs> อะไรที่เขาบอกว่ามีประโยชน์เราก็ต้องหามาทานบ้างนะคะเพื่อนๆ เพื่อที่เราจะได้มีพลังมีกำลังที่จะทำงานค่ะ ป้าหมวกแดงถึงเวลาเปิดร้านแล้วล่ะค่ะเพื่อนๆ ขอบคุณมากค่ะ ที่มาดูคลิป กินอโวคาโดโชว์ของป้าหมวกแดงนะคะ คือคลิปกินโชว์ป้าหมวกแดงจะทำได้แค่สั้นๆ ไม่ยาวมากค่ะ เพราะว่าเวลาเปิดร้านแล้วค่ะ ป้าหมวกแดงจะต้องเตรียมตัวทำมาหากินแล้วค่ะเพื่อนๆ ขอบคุณมากค่ะ พบกันใหม่คลิปหน้านะคะ บ๊ายบาย